ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำไก่ต้มน้ำปลานะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีไก่นะครับหนึ่งตัว ตะไคร้สามหัว ข่าหนึ่งหัว มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาแท้ แล้วก็ขมิ้นครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอาขมิ้นมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับนิดหนึ่ง ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ คนให้ขมิ้นเปียกนะครับ อันนี้จะมาทำให้สีสันไก่สวยงามนะครับ เราจะเอามาทาไก่ครับ ทาให้ทั่วตัวนะครับ เวลาเราเอาไปต้มไก่จะได้เหลืองสวยนะครับ สำหรับคนไม่ชอบขมิ้นเราก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูวิธีการทำต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาตะไคร้ไปทุบนะครับ แล้วก็ม้วนครับ เอาไปยัดในท้องไก่นะครับ ครับยัดเข้าไปครับ เพื่อให้ข้างในมันจะได้ดับคาวได้นะครับ ไปดูวิธีการทำต่อไปเลยนะครับ อันนี้เราก็จะต้มน้ำนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ส่วนผสมนะครับ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะใส่ ข่านะครับ หั่นเป็นแว่น ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ห้าร้อยกรัม ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้น้ำปลานะครับ น้ำปลาเน้นเป็นน้ำปลาแท้นะครับ เราทำกินเนี่ยเราต้องเน้นน้ำหอมหน่อยครับ รสชาติ แบบนี้นะครับ ช้อนแบบนี้นะครับ สิบสองช้อน อันนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ เราตวงมาแล้ว แล้วก็สำคัญเลยนะครับ ขาดไม่ได้ ใบเตยครับ เป็นใบเตยหอม นะครับ ฉีกๆลงไปเลยครับ สามถึงสี่ใบ ตามด้วยผงขมิ้นนะครับ ครึ่งช้อนชา รอน้ำเดือดนะครับ เพราะว่าน้ำเดือดนี่จะช่วยให้ไก่เราไม่คาวด้วยนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะใส่ไก่ลงไปนะครับ ครับ ให้น้ำท่วมพอดีครับ ย้ำนะครับ ให้น้ำท่วมตัวไก่พอดีนะครับ เราจะต้ม สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ปิดฝาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกันเลยนะครับ นี่ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ นี่ครับ ดูไก่ของเราครับ สุกเหลือง น่าทานมากเลยครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปจัดจานกันนะครับ นี่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลืองสวยน่าทานไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่มารับชมนะครับ